เมนูทอดมันกุ้งเป็นเมนูที่ทำได้ง่ายมากๆ จะเป็นเมนูทานเล่นหรือกับข้าวมื้อหลักก็ได้ค่ะ ความกุ้งเด้งๆฟูๆ ทอดกันแบบกรอบนอกนุ่มใน จิ้มกับน้ำจิ้มบ๊วยสักหน่อยก็อร่อยมากเธอ พูดไปละเจก็หิว วันนี้ก็เลยโทรให้บ้านเจหมูเนี่ยมาทำให้ทานกันซะหน่อยค่ะ เพราะสูตรบ้านนี้เขาเด็ดจริง ยังไงก็ไปจดสูตรตามกันได้เลยจ้ะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเริ่มแรกก็มาโขลกสามเกลอกันก่อน เชฟเขาก็ใส่พริกไทยเม็ดลงไปบดให้ละเอียดกันสักหน่อยแล้วก็ถึงตามด้วยกระเทียมและรากผักชีจ้ะโขลกจนกว่าจะละเอียดแล้วก็ตักพักไว้ จะทำทอดมันกุ้งเนี่ยไม่มีกุ้งก็ไม่ได้เธอ หลังจากล้างทำความสะอาดแล้วก็แกะเปลือก แล้วเอากุ้งมาสับๆจ้ะ และก็ถึงขั้นตอนการหมักวัตถุดิบและส่วนผสม ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ใส่กุ้งสับลงไป ตามด้วยมันหมูบด แล้วก็สามเกลอที่เราได้โขลกเตรียมไว้นั่นแหละเธอ แล้วก็ถึงปรุงรสกันสักหน่อย ใส่ผงปรุงรสลงไป ตามด้วยน้ำตาลทราย เกลือ แล้วก็ตอกไข่ไก่ลงไปจ้ะ ขั้นตอนนี้เนี่ยก็ถึงการคลุกเคล้าวัตถุดิบให้เข้ากัน จนเมื่อวัตถุดิบเริ่มเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว ก็ถึงใส่แป้งมันลงไปค่ะ แล้วคลุกให้เข้ากันอีกสักครั้ง จากนั้นก็เอาไปพักไว้ในตู้เย็นสัก 2 ชั่วโมงนะ เทคนิคของเชฟก็คือยิ่งนานเนี่ยวัตถุดิบจะยิ่งแข็งตัว และก็จะได้ปั้นง่ายขึ้นนั่นเอง ต่อไปก็มาปั้นตัวทอดมันกันเลย ก็ตักเนื้อทอดมันให้เป็นขนาดพอดีพอดีใส่ลงไปในเกล็ดขนมปัง แล้วก็ปั้นคลุกกับเกล็ดขนมปังให้เคลือบกันทั้งชิ้นเลย กดให้เป็นแผ่นๆกลมๆ แล้วกดให้เป็นรูตรงกลางค่ะ และแล้วก็ถึงเวลาทอดมันกุ้งกันแล้ว ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ตั้งไฟตั้งกระทะ เทน้ำมัน แล้วก็ใช้ไฟกลาง จนเมื่อน้ำมันเริ่มร้อนก็ถึงใส่ตัวทอดมันกุ้งลงไปค่ะ โดยเจเนี่ยแนะนำว่าต้องใส่ให้ทั่วทั้งกระทะ แล้วคนไปเรื่อยๆ เพื่อไม่ให้ตัวทอดมันติดกันนั่นเอง ก็ทอดกันไปจ้ะจนกว่าจะสุกแล้วก็มีสีเหลืองกรอบน่าทานมาก ตามแบบที่เชฟทำกันเลย แล้วถึงจะนำขึ้น พักให้สะเด็ดน้ำมัน แหม่กลิ่นนี่ก็หอม สีสันนี่ก็เหลืองสวยน่าทานกันมาก เนื้อทอดมันนี่ก็แดงฟูว่าแล้วเจก็หิว ลูกเพจเนี้ยยังไงก็จัดตามเจกันได้เลยจ้ะ ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจ ชีวิตติดครัว IG TikTok ติด Cooking และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ